สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำตำถั่วหมูยอนะคะ วัตถุดิบก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ มีหมูยอ มีพริกสดพริกแห้งเราใช้พริก2อย่างนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ มีมะนาวสด แล้วมีมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก มะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็มีปูเค็มค่ะ ปลาร้า น้ำปลาเราอาจจะไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนชิมดูก่อนเนาะ เพราะว่าปูก็เค็ม ปลาร้าก็เค็ม เราจะใส่ผงนัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ พริกกระเทียมค่ะ พริกกระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ จะได้โขลกง่ายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายด้วยใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วเราใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ตำถั่วนี่เราจะตำถั่วก่อนใส่เครื่องนะคะ เพราะว่าถั่วมันแข็งเนาะไม่เหมือนมะละกอค่ะ ตำถั่วก่อนถั่วฝักยาวสวยๆ โขลกค่ะ โขลกถั่วค่ะเดี๋ยวเราใส่เครื่องนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะ ตามชอบเลยนะคะ มะเขือเทศนี่ลูกใหญ่ใส่มะนาว อันนี้มะนาวใส่ไปลูกเลยนะคะ ชิมดูแล้วไม่ขมค่ะ ถ้าขมใส่ไม่ได้นะคะ ใส่ลงไปนี่ขมนี่ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นไร ชิมดูแล้วไม่ขม บางอย่างมันจะขมนะคะ แต่มะนาวบางอย่างมันจะขมค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ปูเค็มค่ะ ปูเค็มเราแช่น้ำอุ่นแล้วนะคะ ใส่ปูเค็มปลาร้าใส่2ช้อนนะคะใส่ผงนัวค่ะโขลกเลยค่ะ นะคะ ชิมดูค่ะ ชิมดู อันนี้เรายังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน น้ำปลาไม่ต้องใส่เลยค่ะ เพราะว่าปูก็เค็ม ปลาร้าก็เค็ม หมูยอค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ โขลกเลยค่ะ หมูยอ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่วหมูยอค่ะ ค่ะ ตำถั่วหมูยอเสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ตำถั่วหมูยอเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ